เอ๊ะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเหรอ
วันนี้เนี่ยเราอยู่ในงานเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
อ๋อ วันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เหรอนิตยา
วันลอยกระทงปีนี้นะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี่เองค่ะพี่เว
แล้วทำไมเราต้องลอยกระทงกันด้วยล่ะ
การลอยกระทงนะคะ ถือเป็นการสะเดาะเคราะห์และเป็นการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ ที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในน้ำทำให้น้ำไม่สะอาด และการลอยกระทงนะคะ ก็เปรียบเหมือนการที่เราลอยสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเรานั่นเองค่ะ การลอยกระทงนอกจากจะเป็นการสะเดาะเคราะห์และเป็นการขอขมาพระแม่คงคาแล้วนะคะ ยังเป็นการที่เราเนี่ยได้ร่วมรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของเราด้วยค่ะ ที่มีมาตั้งแต่นานแล้วไม่ให้หายตามกาลเวลานั่นเองค่ะ
อ๋อ ใช่สิจริงด้วย งั้นเรามาร่วมสืบสานวัฒนธรรมด้วยการใส่ชุดไทย เพราะว่าชุดไทยของเราสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย งั้นวันลอยกระทงปีนี้พวกเราสองคนขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมสวมใส่ชุดไทยไปลอยกระทงกันเยอะๆนะครับ
จะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่ง